เปลี่ยนกระถาง
กระถางอะไร
กระถาง นี่ เบอร์เบอร์มาร์กด่าง รากมันไปไม่ได้
ดูรากหน่อย
วัสดุปลูกมันเสื่อมสภาพแล้ว สังเกตจากใบข้างบนค่ะ ใบข้างบนก็จะเริ่มมีปัญหาของใบหงิก นะคะ เพราะว่าวัสดุมัน เสื่อมสภาพนะ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้คืออะไร รากเก่าแล้ว
ราก
เดี๋ยวเราจะ เอาวัสดุเก่านะคะ ลอง ที่ก้นกระถาง นิดหน่อยนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ช่วงนี้อากาศฤดูมันร้อนนะคะ จิ๊บจะใช้ตัวถ่านไบโอชาเพื่อเพิ่มความโปร่งในดินนะ แล้วก็ความชื้นให้ต้นไม้ด้วยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาดินเก่าเขาบางส่วนนะคะ ที่ เพราะว่าไม่อยากให้เขาตกใจนะ เอ๊ะทำไมมันมีราก ติด น่าจะเป็นแบบ เขาผัดทิ้ง แล้วก็เอารากเก่าๆทิ้งไปนะคะ เอาดินบางส่วนนะดินเก่าบางส่วนมาคลุกกับถ่าน ไบโอชานะคะ ก็ถากไปอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันโปร่งนะคะ แล้วก็เรานี่วางก่อนด้วย ก้นกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ออสโมโคสนะคะ ใส่ออสโมโคสลงไป แล้วเราก็จะ กบออสโมโคสด้วยมะพร้าวสับ นะคะ แล้วก็เอาลงเลยค่ะ ได้ระดับไหม เอาอีกนิดนึง ก็มะพร้าวสับสลับกับถ่านไบโอชา นะคะ สลับกันนะคะ แล้วก็เอาลง โอเค หลังจากที่ได้ระดับเขาแล้วเราก็กบด้วยมะพร้าวสับนะคะ สลับกับถ่านไบโอชานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ